สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้า มามื้อนี้ก็คือเก่าจ้ะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศด้านหลังค่ะ บ่แม่นรถแบ็คโฮเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเป็นรถตัดฟืนเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้นะคะน้องพิมมี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพจ้ะที่คนอเมริกันเพิ่นเฮ็ดกันค่ะพี่น้องค่ะ ตัดฟืนนะคะ ขนาดใหญ่ที่มีอุปกรณ์ซอยหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สะดวกแล้วก็ปลอดภัยรวดเร็วนำเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ นอกจากจะอาชีพตัดหญ้าแล้วอาชีพเลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ก็คือการตัดฟืนตัดไม้ลักษณะใหญ่ๆแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องค่ะ พิมพ์สิเอาปันเบิ่งเนาะค่ะว่านะคะ ว่าเพิ่นเฮ็ดง่ายส่ำใดรวดเร็วส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันกับน้องพิมพ์กันเลยค่ะ นี่คือรถตัดฟืนจ้ะพี่น้องคะที่มีลักษณะแขนยาวๆนะคะ ออกมาเพื่อที่จะให้สูงเทียบเท่ากับต้นไม้ที่เฮาตัดจ้ะพี่น้องคะเบิ่งเผินๆคือจั่งลักษณะรถแมคโครเนาะค่ะพี่น้อง ในส่วนของมือตรงนี้นะคะก็สิเป็นใบเลื่อยที่จะตัดฟืนเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็เก็บฟืนนะคะก้อนใหญ่ๆนะคะ เอาไปกองไว้รวมกันอีกทีหนึ่งจ้ะพี่น้องก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ สำหรับเครื่องตัวนี้จ้ะพี่น้องคะเป็นเครื่องที่ทำความสะอาดกิ่งไม้เนาะค่ะเว้าง่ายๆก็คือเครื่องบดนั่นเองจ้ะพี่น้องคะฟืนโดดใหญ่ๆนะคะ หรือว่ากิ่งไม้เนาะจ้ะเฮาทำการเอาใส่ในตรงนี้ค่ะพี่น้องคะแล้วก็สิออกบดขึ้นไปนะคะ ไปใส่อีกเครื่องหนึ่งฝั่งทางพุ่นจ้ะพี่น้องนะคะก็สะดวกรวดเร็วและก็สะอาดสะอ้านเนาะค่ะตัดฟืนไปนำก็เก็บทำความสะอาดไปนำจ้า หลังจากที่เพิ่นตัดแล้วจ้ะพี่น้องคะก็สิได้ฟืนแบบนี้เนาะค่ะ น้องพิมมี่ก็เอาไว้ใช้ในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้ะพี่น้องคะ นี่คือผลงานค่ะที่เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ฟืนงามๆทั้งนั้นเลยจ้า